วันที่ 30 ตุลาคม 2563 ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นงานบุญเทศน์มหาชาติวัดหนองหัวฟานประจำปี 2563 ก็มี โรงทานของ ร้อยตำรวจเอกทีธนชัดอ่อนโคกสูง แล้วก็คุณโยมคุณนายบังออนอ่อนโคกสูง พร้อมทั้งญาติพี่น้องมาเป็นโรงทานขนมจีนน้ำยาอนุโมทนาสาธุด้วยกันเด้อ อันนี้ก็เป็นโรงทาน ดีบี เจริญยนต์ เจริญยนต์นะแต่เป็นโรงทานเป็นขนม ขนมกล้วยทอด โยมเนทานอะไรมายัง สาธุเด้อเนี่ยกันเป็นขนมอะไรจ้ะโยม โยมทิม โยมทิมก็กำลังขนมทำขนมเป็นโรงทานเด้อจ้าจ้าอนุโมทนาสาธุด้วยกันจ้า อันนี้เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวของโยมสุวรรณโยมกาเหลียว โยมศรีเด้อบอกว่าวันนี้ขายดีขายดีเลยวันนี้
ทีวีจะไปตรงไหนครับ
ทีวีแบ่งบุญเลยไปเดี๋ยวผมจะพาไป